พอดี ช่วงนี้ฉันมีเรื่องไม่ค่อยสบายใจนิดหน่อยนะคะ เรื่องที่สามีที่ฉันคิดว่าตลอดสิบเจ็ดปีที่ผ่านมาเขาเป็นพ่อบ้านที่ดีมาตลอด กำลังจะมีชู้นะคะ
เจน เจนคุณกำลังเมาอยู่นะ เอ่อ โทษทีนะครับ เรากลับบ้านดีกว่า
ฉันบอกว่าอย่ามาถูกเนื้อต้องตัวฉันไง คนที่คุณควรจะแตะตัวไม่ใช่ฉัน คุณเคสคะ บอกคุณพ่อคุณแม่ไปหรือยังคะว่าตอนนี้คุณกำลังตั้งท้องอยู่
หยุดนะ
ฉันไม่หยุด ทำไมฉันต้องหยุด ในเมื่อคุณเองก็ไม่เคยคิดที่จะหยุดเหมือนกัน
เคส คุณหมอ ฉันว่ามันจะไปกันใหญ่แล้วนะคะ หมายความว่ายังไงคะ
ก็หมายความอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ ฉันกำลังจะบอกพวกคุณสองคนว่าลูกสาวที่แสนดีบริสุทธิ์ของพวกคุณ กำลังแอบคบชู้กับสามีฉันจนตั้งท้อง
ไม่จริงใช่ไหมลูก ฮะ ไม่จริงใช่ไหม
คุณกล้าดียังไง บุกผมบ้านคนอื่นแล้วมาทำเรื่องชั่วๆแบบนี้
No ค่ะ ฉันไม่ได้ทำเรื่องชั่วๆคนที่ทำเรื่องชั่วๆคือเขาสองคนนี่ คุณควรที่จะสั่งสอนลูกสาวตัวเองนะคะ ให้รู้จักมีศักดิ์ศรี อย่ายอมลดตัวเป็นเมียน้อย ยอมแม้กระทั่งแอบลักกินขโมยกินสามีคนอื่นถึงจะอยากมากก็ควรจะมีจิตสำนึกบ้าง แล้วฝากบอกเขาด้วยนะคะ การที่ทำให้ครอบครัวคนอื่นเขาแตกแยกมีแต่ผู้หญิงเลวๆชั่วช้าเท่านั้นแหละที่เขาทำกัน
พอเจน
แกมันเป็นบ้าอะไรเนี่ย
เยอะไอ้ พอพอพอเคสเคสเคส
แกทำอย่างนี้ได้ยังไง ไอ้บ้า
แล้วที่แก ทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง
เจนคุณบ้าเลยเหรอมีสติหน่อย บ้าเลยเหรอ
คนที่ควรจะมีสติคือคุณไม่ใช่ฉัน
นี่แกเป็นบ้าจริงๆเลยอ่ะ
พอได้แล้ว
อาทิน จัดการเมียได้เดี๋ยวนี้
เมียคนไหนล่ะคะที่ท่านจะให้จัดการ
ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้
นี่ท่านครับผมผมอธิบายได้ทุกอย่างครับ
ฉันไม่ต้องการฟังคำอธิบายอะไรทั้งนั้นฉันบอกให้ออกไป
บราโว สมกับเป็นการแสดงระหว่างมื้ออาหารที่มันถึงใจจริงๆเลยค่ะ เลิศมากเลย